เรารอพ่อบ้านเราเก็บของอยู่นะคะ กว่าเราจะออกจากบ้านก็ต้องเช็คนู่นนี่นั่นก่อน ประตูทุกบานต้องล็อก หน้าต่างทุกบานต้องล็อก น้ำทุกก๊อกต้องห้ามรั่ว เย้ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ออกจากบ้านแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวลำพูนนะคะ คืออีฟจะไปบ้านที่ลำพูนแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวเชียงใหม่กันค่ะทริปนี้ก็มีพ่อแม่หยกไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพ่อแม่อีฟเนี่ยขึ้นไปอยู่บ้านตั้งแต่วันก่อนนู่นแล้วนะคะนี่อีฟตามขึ้นไป จริง ๆ ก็เป็นทริปกระทันหันเหมือนกันนะบทจะมาก็มาเลย ก็วันนี้คิดว่าน่าจะเดินทางทั้งวันนะนะกว่าจะไปถึงก็อาจจะแบบดึกๆแล้วอะไรเงี้ยเอาเป็นว่า นั่นแหละอาจจะเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะคะ นี่นะทุกคนเราหิวข้าวเย็นแล้วนะตอนนี้เจอข้างทางพอดีมีบะหมี่โหน่งไม่รู้อร่อยเปล่าลองเข้าไปดูกัน บะหมี่หยก หยกก็ต้องกินบะหมี่หยก เย้ถึงบ้านแล้วค่ะอาบน้ำแล้วก็มาร์กหน้า เช้านี้มากินเกาเหลาเลือดหมู สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวน้ำพุร้อนสันกำแพง นี่ มาเที่ยวน้ำพุร้อน ด้วยอากาศที่ร้อนแล้วก็ต้องมาแช่น้ำพุร้อน <laughs> เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนกางเกงเอากางเกงขาสั้นใส่ถุงพลาสติกมา นี่เรามีพนักงานกำลังเตรียมไข่ต้มอยู่ บ้านเราซื้อไข่มาเอง ไข่ต้องแบบฟองไม่ใหญ่มากเบอร์สองเนี่ยกำลังดี แล้วก็ที่บ้านเรามีอันนี้ <laughs> เอามาเองก็ซื้อที่เนี่ยมันตะกร้าหนึ่งสามลูกกับยี่สิบเราซื้อมาลังหนึ่งแปดสิบห้าบาท
ใส่ห้าแน่นไปปะ
แน่นไป เดี๋ยวมันไม่สุก
ใส่เท่าไหร่ มันสุกร์นะวันนี้มันสุกร์
<laughs> มุกอะไรเนี่ย นี่น้ำพุร้อน นี่คือน้ำพุร้อนที่พวยพุ่ง นี่เรามาต้มไข่นะ เอาไข่เมื่อกี้แหละมาต้ม ก็จับเวลาห้านาทีนะคะ ออกมาเนี่ยจะได้ไข่ยางมะตูมกำลังน่ากิน ทริปนี้ลืมเอาทั้งหมวกแล้วก็ลืมเอาแว่นกันแดดมาด้วย เดี๋ยวเราไปเอาไข่นะคะ ไข่หยก หยกเอาไข่ไปแช่น้ำร้อนไว้
พองเลย
<laughs> ร้อนใช่ไหม
แต่มันสุกร์ก็แหละเพราะวันนี้มันสุกร์
มุกวันศุกร์ไม่ขอซื้อได้ไหม
ซื้อไป เล่นต่อ
เออ ซื้อไป
ซื้อไปทำอะไร
ซื้อไปทิ้งเลิกเล่นนาที
เอา
เบื่อแล้ว เย้ หยกดูไข่หน่อย
เปิดดูดิ
<laughs> นี่นี่นี่
อ๋อ
ไข่นี่ไข่นี่ นี่โอ้โห นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาลองเทสไข่ต้มกัน เออยังไม่ค่อยสุกเลยอะแล้วกลับไปใหม่เหรอ
ต้องอีกนิดนึงอ่ะ
ต้องอีกนิดนึงอะอีกสักสองนาทีไหม
ไอ้ฟองนี้ไงเสียเหรอ
เออกิน ไข่แตกอ่ะ
มือจะพองแล้วเนี่ย โดนรองเท้า
<laughs> อร่อยอ่ะเฮ้ยแจ่มมากอ่ะนี่ขนาดไม่มีซีอิ๊วยังอร่อยเลยชอบประมาณเนี้ยมันจะไม่สุกมาก
อืมถือ
แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่กินเขาอาจจะชอบสุกกว่านี้เดี๋ยวเอาไปแช่เพิ่มอีกหน่อยนึง
ร้อนไหมครับ
สบาย เดี๋ยวเรามากินข้าวโอ้กะจู๋ เปิดเพลงให้ผักฟังด้วย นี่คือห้องน้ำผู้ชาย อันนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิง
อย่างงอแงดิ
อันนี้เพิ่งกินโอ้กะจู๋เสร็จก็กลับมาลำพูน มาเที่ยววัดในลำพูนกัน ค่ะนี่เรากำลังจะไปวัดพระธาตุกัน แต่ว่ามาจอดรถข้างหลัง ก็จะเป็นตลาดมีขายของนู่นนี่นั่น เย้ได้ชุดแหละ หยกซื้อให้ <laughs> นี่นะคะมาลำพูนก็ต้องมาไหว้วัดพระธาตุหริภุญไชย เราวนกลับไปเอาดอกไม้ก่อน ดอกไม้ไหว้พระ
วันอะไรครับ
วันศุกร์ค่ะ
วันอะไรครับ
อ่าได้
ที่นี่ไปเอาดอกไม้มานะ ลุงเขาก็ถามว่าวันอะไร อ้าวลุงไม่รู้วันไงวันศุกร์ไงเรา อ๋อถามว่าเกิดวันอะไร
ชื่นใจมาก นิ่มมานิ่มอ่ะ ไม่ได้นิ่มๆนี้มานานแล้วสิ นิ่มจังเลยลูก โอ้ซื้อยามาใส่ให้มันไหมอ่ะเบตาดีนอ่ะ อุ้มไปด้วยกัน นี่คือบัตเตอร์หมาแก่อายุยี่สิบปี เตอร์ เตอร์นั่งลงดิ นั่งลง อ่ะ นั่งสิ นั่ง นั่งหวัดดี หวัดดีครับก่อนหวัดดีครับเร็วหวัดดีครับก่อนเร็วหวัดดีครับหวัดดีครับโอ้เก่งมากลูก นี่เรามาว่ายน้ำกันนะคะ แต่ว่าคือชุด ชุดแบบตัดอ้อยมาก เพราะว่าไม่ได้เอาเสื้อคลุมมามาชุดว่ายน้ำไม่ได้เสื้อคลุมมาเลยต้องยืมเสื้อคลุมแม่ก่อน ก็ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำของหมู่บ้าน ตอนนี้เย็นแล้วแล้วฝนก็หยุดตกพอดีก็เลยเออเดี๋ยวมาว่ายน้ำดีกว่า มีที่นวดตัวด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำแร่นะคะ เป็นบ่อน้ำแร่ คนนั้นน่ะไม่ยอมว่ายทำไมไม่ยอมว่ายอะคะ
เป็นมา
เป็นมา
Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. And we'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. And we'll be singing. We'll be singing. Ooh, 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 ooh. We'll be singing. Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. We'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. We'll be singing. Singing, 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 singing.
มากินอาหารเวียดนามค่ะ นี่เพิ่งขึ้นจากสระน้ำหัวยังไม่แห้งเลย แต่เรื่องกินต้องมาก่อนหัวช่างมัน
We'll be singing. Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. We'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. We'll be singing.
เนี่ยเรามาเดินตลาดที่นี่เขาเรียกว่าตลาดหนองดอก เราจะมีผักมีอะไรเต็มไปหมดเลยชอบเดินมากเลยอ่ะมันน่ารักอ่ะ
อุ้ย ผัก
โอ้ <laughs> มุกอะไรเนี่ย เนี่ยผักเต็มเลยอ่ะ พริกเนี่ยพริกพริก เนี่ยของเต็มเลยอ่ะ ถามว่าซื้อไหมไม่ซื้อหรอกแต่ชอบมาดูผักดูอะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยผักบุ้งเนี่ย นี่นี่ร้านนี้อร่อยค่ะ ร้านเจ๊กอยลำพูน นี่อันนี้อร่อยมากเลยเต้าหู้นมสดเนี่ย
ไม่ได้มานาน เอาอะไร
หนูเอาสีขาวธรรมดา
มีสตรอเบอรี่กับแคนตาลูป
สตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่
นี่
We'll be singing. Girl, put your love on me.
วันนี้มากาดขนมปังค่ะแล้ววันนี้เป็นวันหยุดสามวันคนเยอะมาก
กาดคืออะไรครับ
กาดก็คือก็คือผักกาด
ที่คุม ที่คนที่คุ้มครองเรา
ไม่ใช่กาดคือผักกาด
กาดคือตลาด
เออรู้แล้วปัญญาอ่อนผักกาดอะไร จอดรถเรียงกันเป็นทิวแถว คิดว่าจะเหลืออะไรให้เรากินบ้างไหมเนี่ยเข้ามาต้องรับบัตรคิวด้วยนะ
Put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. We'll be singing, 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 singing. We'll be singing.
นี่คือสปาเกตตี้ที่หวานที่สุดในโลก
Put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. We'll be singing. Girl, put your love on me.
เลือกเสร็จแล้วเราก็มารอจ่ายเงินนะคะ ในที่สุดเราก็ซื้อหมวกมา เพราะมันร้อน ตอนนี้มาวัดพระธาตุดอยคำนะคะ ซึ่งวัดนี้เนี่ยเขาบอกว่าบนอะไรแล้วก็จะได้มาแบบมาแก้บนในการถวายพวงมาลัยดอกมะลิอะไรเงี้ย เมื่อกี้พ่อยบอกว่ามีคนบนถวายพวงมาลัย ล้านพวงแล้วแบบสำเร็จอ่ะเขาต้องมาถวายพวงมาลัยล้านพวงอ่ะ <laughs> อึ้งไปเลย พ่ออีเองใส่หมวก เอาหมวกไปใส่แล้ว ข้างหลังวิวสวยมาก มาเสี่ยงโชค ป่าซื้อมากี่ล้าน
สามสิบล้าน
อุ้ย น่ารัก
น่ารัก มันไม่ค่อยสบายนะ
มาแก่ เป็นของโปรดหยก วิ่งหนี มันกลัวกลัวกล้อง กลัวกล้องเหรอลูกกินข้าวเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นเขาขึ้นไปกินไอติมกันไม่ใช่ไอติมกินน้ำ จริงแล้วมันชันนะ แต่มันก็ไม่ได้ชันมากหรอก นั่นคือทางของหยก
ทางสวรรค์
เออนี่มีนี่ด้วย ทางของเราเหมือนกัน
Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. And we'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. And we'll be singing.
ตั้งแต่เกิดมาค่ะเพิ่งเคยเห็นนะคะมีโทสใส่มะละกอด้วย
หาไม่ได้นะ
We'll be singing. We'll be singing. Girl, put your love on me, 'cause I
เนี่ยนะคะเราก็มา ที่ไหนเนี่ยที่นี่คือที่ไหนไม่รู้เหมือนกันอีกก็เพิ่งตื่น
feel it all around. I feel it all around. And we'll be singing, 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 singing.
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะข้างบนเสียค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทไหนๆก็มาแล้วขึ้นไปดูซะหน่อย
นั่นจะเป็นรอยฝ่าเท้าฝ่ามือของท่านครูบาศรีวิชัยที่สร้างบันไดโดยสุเทพ
อืม
เขาสัตว์
อ่า
นี่เขางา
เขาอันนี้เป็นงาช้างค่ะ นี่เป็นเสื้อของเจ้าสมัยก่อนเขาจะทอด้วยได้ข้างหลังผู้หญิงนี่นะคะ
นี่
อันนี้เป็นรางน้ำเป็นไม้ต้นเดียวค่ะนี่ใช้เวลาแกะสามปีครึ่ง
รางน้ำน่ะเนี่ย
รางน้ำ
ช่างก็ไปหมดละเดี๋ยวจะไปให้เราชม
นี่ครกตำข้าวตรงนี้คือลงดินไว้
สวยจังอ่ะ เออสวยเนาะ อันนี้ชื่อพายกำไรนะคะพ่อพายกำไร
กำไร
อันนี้ของแท้นะคะ
อ๋อพายทำอะไร
งานแท้
แล้วก็คุณลุงก็เลยเอามาถวายให้
ปัดกำไร
ท่านท่านก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ท่านไปเข้าฝันอาจารย์บอกว่าอยากมาอยู่ที่
กระดูก
อืม
บ้านเราสักอย่างอยากมาช่วยโครงการที่นี่
อืม
คุณลุงก็
คุณลุงชื่ออะไรนะครับเนี่ย
อาจารย์ชรวยค่ะชรวย
เป็นชารวย
อ๋อที่ซ่อนของอ๋
ค่ะ
ที่สั้นของ
อ
อ่า
<laughs>
ซ่อนเสร็จแล้วก็ปิด
ไงอ่า
อ่านี่ค่ะ คนแก่บางคนนี่ทะลึ่งนะคะเจ็ดสิบกว่าเขาว่าหนูอันนี้มันตัวใหญ่นะอันนี้ตัวเล็กอาจารย์ทำได้เลยตรงนี้ซ่อนได้ไข่อ๋อตัวเล็กนะคะอันนี้มันเร็วกว่าตัวนี้ตอนยังทำ
เออ เออเออ
ตอนแรกเต็มห้องนี้มาเป็นงานศิลป์ค่ะ นะคะสีมือคนไทยนี่แกะช้างสีมือพม่าชั้นหนึ่งแกะผู้หญิง
พม่า โอ้สวยนะ
เขาแกะเสร็จเขาก็ไปละอยากไปละเขาเขาหนีไปจากเมืองไทยอะค่ะเขา
อืม อืม มีมีคนแอบดูด้วย
แกดู
แอบดูอะไรกัน ข้างล่างเหมือนกัน
อาจิ๋ว
โอ้เล็กจิ๋วเลย
จำได้แล้ว
นี่ค่ะพุทธรูปจิ๋วจิ๋วมากๆ ต่อเงินต่อทอง
ไปเรื่อยๆ
ไหนหมา
นี่ไงแกะสลักอะหมากับลูก
อ๋อใช่หมาก็ลูก
ถ้าปิดแล้วไม่มีอะไรหมุน
เออปิดมันเหมือนมากปกติ
เดี๋ยวค่อย
ตอนนี้อยู่ที่บ้านถวายนะคะ มารอแม่ๆซื้อของกัน ก็เมื่อกี้แอบดูแจกันไว้สวยดี ตัดสินใจก่อนว่าจะซื้อดีหรือเปล่า
ไอจีเบอร์หนึ่งของประเทศไทย
เวอร์เวอร์
กดไลค์รัวๆ ไลค์รัวๆ
คือตอนนี้เนี่ยมาเร็วมากร้านยังตั้งกันไม่เสร็จเลย เอ้ยเสื้อน่ารัก แล้วเราก็ติดกับของกินอีกแล้ว ร้อนมาก อร่อยมากชื่นใจ เดี๋ยวจะบอกประโยชน์ของแก้วน้ำที่หมดแล้ว แล้วเป่าลงไปแล้วมันจะเย็นขึ้นมา เย็นด้วย
นี่เป็นนักวิทยาศาสตร์ของโลกเลยนะเนี่ย
หอมด้วย
ค้นพบได้ไงเนี่ย
<laughs> มันเย็นจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดฝา
เย็นดีห้าโมงแล้ว
อย่างนี้ไม่เย็นว่ะ ต้องปิดฝา เอาลองลองไม่เชื่อลอง
หนาว
<laughs> เย็นเปล่า
เย็นห้าโมงแล้ว
อืมไม่ใช่หมายถึงว่ามันเย็นขึ้นมาเปล่า เย็นป่ะ
อือหือหนาว
<laughs> ดีดีดิเย็นเปล่าเย็นเปล่า
เย็นดีทางนี้ไม่ดีเลย
ทำไมอ่ะ
กู้แม้กระทั่งหลาน
นี่เราเอาตัวนี้แหละ เวลาจ่ายเงินเนี่ยก็ต้องใช้กระเป๋าตังค์ของสามีนะคะ
กินทั้งเปลือกนะเพิ่มไข่ตัวสัตว์
กระเป๋าตังค์ตัวเองก็ไม่ต้องหยิบ กูกระตอย
เปลือกเปลือก อร่อยนะ
นี่จะมีพระปั่นชาเขียวอยู่นะครับ กุฏิคาเฟ่
โอเค เราเดินมาถึงวัดศรีสุพรรณแล้ว อุโบสถเงินหลังแรกของโลกสร้างจากเงินจริงๆ แต่ว่าไม่ใช่เงินที่เป็นแบงค์แบงค์นะ หมายถึงว่า โลหะเงิน แต่ว่าน่าเสียดายผู้หญิงห้ามเข้า เพราะฉะนั้นเราอาจจะส่งมอบหน้าที่ตากล้องให้หยกต่อไป มีบาสบอมด้วยอ่ะ ลองซื้อไปไหม ข้าวหนุกงา ร้อน อร่อยดี อารมณ์เหมือนแบบข้าวเหนียวเอามาตำๆแล้วก็ใส่งาใส่น้ำตาล อร่อยถ้ากินตอนหนาวๆน่าจะดีแต่นี่ร้อน เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวต้มกัน ชื่อว่าข้าวต้มย้ง ร้านนี้แบบคนเยอะเขาบอกว่าเจ้าเด็ด นี่ข้าวต้มย้ง ที่สุดของความนิพพาน ต้มแซ่บหมูกรอบ ของกินเต็มเลยอ่ะ นี่เกษตรปลอดภัย นี่นี่นี่เซลารี่ใหญ่มากเลย ยี่สิบห้า บาท นี่ซายโยเต้ถุงเบลเลอร์เลย ยี่สิบ บาท ในกรุงเทพมีเหรอเนี่ย เฮ้ย มันยังไม่ตายนี่หว่าหมูเดินเฮ้ยน่ารักอะอีฟ เฮ้ยตัวมันเล็กน่ารัก เออ เดี๋ยวเราจะมาดูโซนของเราแล้วค่ะ เป็นโซนของกิน วัฟเฟิลนมแพะ โอ้สามสิบบาทคือได้วงหนึ่งวงใหญ่อ่ะ น่ากิน
Whoa, yeah, yeah. I love you more than I can say. I love you twice as much as my love the world. Love you more than I can say. I love you more than I can say.